เปรี้ยวนำ
เฮ้ยแต่ส้มสดๆเนี่ยดี
อร่อยว่ะ
หวานไหมพ่อ
น้ำเยอะด้วย
เฮ้ยไอ้ส้มนี้คั้นอร่อยว่ะอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเติมให้พ่อหน่อยพ่อน่าจะเอาอีกอร่อยว่ะ
คั้นเดี๋ยวคั้นกัน
ได้ไหมได้ไหมออกไหมน้ำออกไหม อันใหม่เลยก็ได้พี่อันนั้นมันไม่ดีแล้ว
หมดแล้วแหละอันนี้มันหมด มาสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีเจ้านายจ๋า เฮ้ยวันนี้มันเป็นเมนูประจำแบบว่าอินเดียเลยนะเขาเรียกน้ำส้มคั้นสไตล์อินเดีย
คนอินเดียชอบทานของที่แบบว่าสดใหม่
ถูกต้อง
น้ำผลไม้สดๆ 100% ออร์แกนิก
สดคั้นแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ
ก็ไปเจอคลิปมาอีกแล้ว
เป็นยังไง
คลิปนี้ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวเลย
ไม่มีสนิมเหล็กแน่นอน
เราจะไม่ใช้ของสกปรกอย่างนั้น
ใช่
งานเหล็กงานอะไรมันไม่ดีต่อสุขภาพใช่ป่ะ
สนิม
เออ
สารตกค้าง
แล้วนี่อันนี้พี่หน่องคั้นมาให้เรียบร้อยแล้ว
คั้นมาให้เรียบร้อย
ทุกคนคงสงสัยด้วยว่าคั้นยังไง
ใช่
ไม่ใช้เครื่องที่อ๋ออาจจะเป็นพลาสติกอาจจะเป็น
ที่จริงอะพลาสติกก็ไม่ดีอาจจะมีเคมีตกค้าง
โอ้เป็นสารอีกมันไม่ใช่ food grade
ใช่
ไม่ได้
เราต้องใช้สิ่งที่เป็น food grade
เหรอ
ที่อยู่กับร่างกายเราไม่เป็นพิษต่อร่างกายเรา
มันต้องอย่างนั้น
ใช่
คนดูเขาจะได้แบบเอาไปทำตามได้
ถูกต้อง
อ่ะงั้นอย่าช้าเลยพี่หน่อง
มา
ที่พูดมาทำยังไงนะที่ว่าคั้นให้เขาดูคั้นให้เขาดูหน่อย
คั้นให้ดู
คั้นให้เขาดูหน่อยว่า What the fuck ไอ้สัตว์ หันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เห็นไหม แค่นี้เราก็ไม่มีเหล็ก
ไม่มีธาตุเหล็ก
ไม่มีสนิม
ไม่มีสนิมไม่เป็นบาดทะยัก
แต่มันน่าจะมีโซเดียมเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่
อันนี้เราไม่ต้องใส่เกลือเพิ่ม
ส้มไม่ต้องใส่เกลือ
เราไม่ต้องใส่เกลือเพิ่ม
โอ้โหดำๆนี่คืออะไรอ่ะคุณผู้ชม
อันนั้นเป็นเคล็ดลับความอูมามิ
นี่นะคะคือน้ำส้ม
ไม่อันนี้ก็อาจจะเป็นเปลือกส้ม
อันเนี้ย
อาจจะเป็นวิธีที่108ก็เป็นได้
ใช่
โบ้บอกแล้วใช่ไหมว่าการคั้นน้ำส้มมันมีหลายวิธี
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
พี่ก็ตึกโบไม่ชอบโอเคไหม
ไม่มีกระเด็นไม่มีกระเด็น
ทุกหยดทุกหยดลง อย่าให้แม่เห็นอันนี้นะแม่เฟี้ยงทิ้งนะ
รอคนดีกว่า
คุณดูมีความสุขไหม
ผมดูมีความสุขมากเลย
คุณอยากให้ใครกินมากที่สุด
รอลูกค้า
ว่าแล้ว
อ่ะตัดภาพไปก่อนนี่บอกให้ว่าอันนี้เราล้อเล่น
สวยก่อน
อันนี้เราล้อเล่น
เราเล่นอันนี้คั้นมา
อันนี้เราจะเป็นแบบว่าทำให้เขาอ้วกเฉยๆไม่มีใครเอาของสกปรก
อันนี้คือคั้นดีๆ
อันนี้คือคั้นดีอ่ะเดี๋ยวตัดภาพเข้าไป เอาล่ะอันนี้คือเบื้องหลังที่มันไม่ใช่น้ำส้มของจริง <laughs> แดกไปก็ตายสินี่ครับนี่อันนี้คือเราคั้นแบบดีๆไว้ก่อนแล้วนะทุกคน
กินได้นะ
กินได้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 แต่คนอื่นอาจจะไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
เรารู้กันแค่3คนพี่น้องครับ
ตัดภาพไปเลยค่ะ
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ।
เอ้า
อยู่ไปทำไมนะของ
บัว
พ่อมา
มา
พ่อเชิญ
เฮ้ยพ่อ มาพอดีเลยจ้า
ไปไหนมา น้ำส้ม
โอ้ย
คั้นสดๆพ่อ
วันนี้เอาน้ำส้มคั้นเลยเหรอ
ใช่
โลละ150ไม่อยากจะบอกพ่อ
โอ้ ศาสตร์จีนส้มแพงชิบหาย
โลละ150
โอ้นี่คั้นสดๆใหม่ๆถามโยชิอร่อยไหมลูกเลือกเลยเลือกเลย
ใส่น้ำแข็ง
กิน
คั้นไว้ให้แล้วพร้อมเสิร์ฟ
คั้นแล้วกินก่อนเลยก็ได้ไม่ได้แกล้งเดี๋ยวกินให้ดู เดี๋ยวพ่อไม่ค่อยจะเชื่อกูหรอกทุกวันนี้ต้องกินให้เขาดู
แกล้งจะระแวงหมดแล้ว
แกล้งจนระแวงไปหมดแล้ว
กินได้
โยชิก็กิน
อ่ะให้โยชิกิน
อ่ะชิกิน
นี่เห็นไหมเด็กเขาไม่โกหกอยู่แล้วนี่เห็นไหม
ชี้อร่อยไหมลูกชี้เนี่ยอร่อยกินแก้วแล้วอึกสองอึกอิ่ม
ชาอิ่มนี่โอ้โห
สดชื่นไหม
สดชื่นไหมเป็นไงพ่อรสชาติ
มันมี
บอกเลยว่า
เปรี้ยวไม่มีใช่ไหม
ไหนพ่อลองชิมอีกที
มันมีเปรี้ยวนำใช่ไหม เปรี้ยวนำ
เฮ้ยแต่ส้มสดๆเนี่ยดี
นี่อร่อยว่ะ
หวานไหมพ่อ
น้ำเยอะด้วย
เฮ้ยไอ้ส้มอย่างนี้คั้นอร่อยว่ะเฮ้ยไอ้ส้มอย่างนี้คั้นอร่อยว่ะ
อร่อย
เออเนี่ยคั้นอร่อยจริงๆเขาก็ขายแก้วละ80ป่ะไอ้เครื่องกดอ่ะ
ที่มันสกัดเย็นอ่ะ
เออเครื่องออโต้อ่ะ
แต่คราวนั้นอ่ะถ้ามันสกัดอย่างนั้นอ่ะบางทีมันมีพวกสารประหลอดสารตะกั่วสารเหล็กพวกธาตุเหล็กอ่ะ
เออใช่ ใช่พ่อ
ค้างในเครื่องมันก็มี
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้
มันใช้ออโต้คั้น
ใช้ไอ้ตัวกลวยที่บีบ
โอ้ยนั่นยิ่งแล้วเลย
พลาสติกก็ไม่ดีเพราะบางทีมัน
มันไม่ใช่ food grade
ตกค้าง
มันไม่ใช่ food grade
บีบ
ถูกบีบนี่แหละ
อะไรที่เป็นธรรมชาติ
ใช่เขาเรียก
ที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาอะไรที่เป็นธรรมชาติอะไรคือดีสุด
เขาเรียกธรรมชาติบำบัดไง อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเติมให้พ่อหน่อยพ่อน่าจะเอาอีก
อร่อยคั้นเดี๋ยวคั้นก่อน
ได้ไหมได้ไหมออกไหมน้ำออกไหม อันใหม่เลยก็ได้พี่อันนั้นมันไม่ดีแล้ว
หมดแล้วแหละอันนี้มันหมด
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
นี่แหละ
พ่อลองชิมดู
ที่พ่อกินเข้าไปก็นั่นแหละ
นั่นแหละ
ตอนแรก
คั้นเนี้ย
ใช่ ไม่มีธาตุเหล็กแน่นอนวิตามินซี
วิตามินซี
เค็มๆปลายลิ้นปูเล่มปูเล่ม
มันเค็มตัดหวานพอดีใช่ไหมไม่มีเปรี้ยวนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่เกลือด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่นใจ
ทำไมมึงช่างเลวร้ายอย่างงี้ไอ้หน่องทำไมมึงช่างเลวร้ายอย่างงี้ไอ้หน่อง
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกู
บอกว่าอย่าเครียด
เขาโวยวายไม่ได้แล้ว
เขาโวยวายไม่ได้เพราะว่า
เขาโดนไปแล้ว
เขาไม่มีแรงไงคือมันเหมือนคนโดนยาเบื่อยาสั่ง
เขาโดนแล้ว
ยา
มึงอย่าทำให้กูอย่างงี้ เอาจริงก็เนื้อหัวนมเลยนะ
เหี้ยทุเรศมากไอ้เหี้ย
เขายอมรับนะว่าอร่อย
พ่อแลแบบเหนื่อยหน่ายกับชีวิตเหมือนแบบชีวิตนี่
ทำไมเขาไม่สดชื่นแล้วเขาดูเหนื่อย
เฮ้ยมันต้อง fresh ชิพ่อ fresh you know fresh
เอาไอ้ยิ้มเนี่ยมันแบบสุดๆอะไอ้สัตว์เนี่ยถ้ามันไม่ใส่นู่นใส่นี่อะวันเนี้ยมันก็ไม่ได้ใส่ไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ย
ก็ยังไม่ใส่เลย ออร์แกนิก 100% ไม่มีสารเจือปน
เดี๋ยวเรารอคุณชูชาติกลับมาดีกว่าครับทุกคนนะ
แบ่งกันทั่วถึง
อ้วกแน่อ้วกแน่
Meanwhile, in our universe.
นี่ดูคั้นน้ำส้มแป๊บเดียวผื่นแดง
เอ้า ใครมา พี่ชาติ ไปไหนมา
ไปเอารถไปลองมา
เอารถไปลอง
ใช่ รถโคตรแรงเลยช่วงนี้
เหนื่อยไหม
นิดหน่อย
ทำงานเห็นถ่ายคลิปหน้าเครียดๆมากินน้ำกินท่าก่อนพี่
เฮ้ยทำคลิปอะไรกันอะ
หนูซื้อส้มมาโลละ150
ที่
จะให้ลองทดลองมันเป็นส้มของ
หวาน อันนี้พันอะไร
นี่ดู
ช่วง
ส้มแพงเหรอ
ศาสตร์จีน
น่ากินไหม
แมนดารินปะ
เดี๋ยวคั้นให้กินเดี๋ยวคั้นให้กิน
เฮ้ยอันนี้มันส้มต่างประเทศนี่ไม่ใช่ส้มไทย
ส้มจีนอ่ะส้มจีนอ่ะ
ส้มจีน
ส้มไทยไม่มี
อ่ะ
ทำคลิปอะไรครับ
เอาไหนพี่เอาไหนเลือกเอาเลยเนี่ยเลือกเอาเลยแก้วไหนก็ได้เพราะว่าคั้นไว้แล้วสวยงาม
โอ้โห เนี่ยมันช็อตเหรอ
น้ำส้มคั้น
ถูกต้อง
อันนี้ส้ม
ใช่
ถูกต้อง
ช็อตเหรอ
ถูกต้อง
ส้มช็อตส้มช็อต
โอ้โห โคตรเดือดแต่ละอย่าง
อร่อยผมบอกให้อร่อย
เลือกได้เลยจะเอาแก้วไหน
จริงอ่ะ
อ่ะปั๊บเดี๋ยวผ่าให้ใหม่เดี๋ยวผ่าให้ใหม่
ก็ได้
โอ้โหได้ทุกอัน
แก้วใหญ่ไปเลยพี่
อร่อยเมื่อกี้พ่อกินพ่อสดชื่นเลย
เหรอ
เฮ้ยไอ้ส้มหมีคั้นอร่อยว่ะ
โอ้โหไปสบายเลยเฮ้ยแล้วเม็ดน้อยด้วย
โอ้โห เฮ้ยแต่สีมันสวยว่ะ
สวย
เม็ดน้อยด้วย
โอโลละ 150
สีมันสวยอ่ะ
ไม่ถูกไม่ใช่ถูกนะครับแพงนะครับ
หวานฉ่ำ
หอม
หอมนะ
หอมส้มตัวนี้
อันนี้และนี่เป็นคลิปอะไร
การก็เนี่ยเปิด
คั้นน้ำส้มไง
ขาดน้ำส้มไหม
ร้าน น้ำส้มคั้นไง
กินได้จริงเหรอ
น้ำส้มเอา ส้มออร์แกนิก
พูดแล้วหาว่าเราโกหก
คนคนนี้ไง
กินทุกอันเลยก็ได้
สดชื่น
กินได้
กินได้
ส้มออร์แกนิก
แต่มันจะมีเปรี้ยวบ้างหวานบ้างมาแล้วแต่ลูกกับบางลูกมันเปรี้ยวบางลูกมันหวานลูกหนึ่งได้แค่นี้เองนะ
แต่ส้มจีนมันหอมนะ
ที่คั้นมันอ่ะ
จริงเหรอ
เอออ่ะแหมพูดสรรพคุณให้เขาฟังหน่อยดีกว่า
ก็อย่างถ้าเป็นเครื่องคั้นเหล็กใช่ไหมบางทีมันมีพวกขี้เหล็กมั่ง
ใช่ ใช่เป็นสนิม
สนิมมั่งคือ
เพราะเนี่ยน้ำส้มมันเป็นอะไรเป็นกรด
ใช่มันกัดไอ้พวกซัลเฟอร์ที่มันขึ้นสีโลหะเรามองไม่เห็นหรอกกินนานๆมันก็ตกค้างอ่ะพี่
อ๋อเออใช่มันเหมือนมะนาว
ถูกไม่ดีเป็น
เหรอ
ไอ้ที่เป็นพลาสติกเนี่ยพี่ก็จะคิดว่ารอดนะบางทีมันไม่ใช่
นิ่วได้
food grade
สารเคมี
มันอาจจะมีสารเคมีเมล
เคมีทางด้านพลาสติก
อ๋อปนมานิดหน่อย
ามีนแล้วพวกเนี้ยมันเจือ
ก่อให้เกิดมะเร็ง
แล้วอันนี้
อันนี้มันเราใช้วิธีคั้นแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ
รับรองว่ามันเป็นอะไรที่ร่างกายเราอ่ะไม่ anti แล้วก็ไม่ตกค้าง
ถูกต้อง
ออร์แกนิก
สัตว์น้ำส้มแพงขอชิมซะหน่อย
ได้กินได้หมดอ่ะ
โล150เลยเนี่ย
มันจะหมดแล้วด้วยเนี่ยไม่ใช่เลยนะมันจะหมดแล้วด้วย
ถ้าพี่ไม่กินก็คือหมดแล้วอ่ะเพราะ
ใช่
เออ
ว่าเหลือแค่ 4 ลูก
ต้อง ดมก่อนว่ามีกลิ่นแปลกปลอมหรือเปล่า
อ๋อดมดำสบายเลย
พี่ให้ผมกินก็ได้ ไม่เชื่ออ่ะพี่ให้เรียกไอชิมากินก็ได้
โยชิกินไม่ได้
ทำไมแบบนี้มันเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ
มันเปรี้ยวมันเป็นธรรมดาเพราะบางลูกมันก็เปรี้ยว
ธรรมดา
เออบางลูกมันก็เปรี้ยวลูกมันก็ขม
บางลูกมันก็หวาน กินทุกแก้วเลยเหรอไม่คิดจะเหลือให้คนอื่นเขาเลยเหรอเราเนี่ย
ชิมไงแก้วไหนหวานกินแก้วนั้นไง
เอ้ยเอาพี่น้องเดี๋ยวมันใกล้หมดแล้วเอาเดี๋ยวคั้นหน่อยก็ได้
แปลก
กันเพิ่มเหรอ
คั้นเพิ่มมาดิเอาไหน
อันนี้ไม่หมดเลย
อันนั้นยังไม่หมดนะ
อร่อยไหมเปรี้ยวทุกอันเลยเหรอเฮ้ยทำไมมันเปรี้ยวพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคั้นให้ใหม่เดี๋ยวคั้นให้ใหม่เลย
เดี๋ยวคั้นเพิ่มมั้ง
ฮะ
เดี๋ยวคั้นให้ใหม่
อาจารย์ตัวเอง
ไอ้เหี้ยน้อง
คั้นใหม่อะไรพี่จะไปไหน อะไรอะล้วงทำไม เสียดายดูทำเนี่ย ดูดิทุกคน
พี่แพ้ท้องต้องทานของเปรี้ยวๆเลยพี่
โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห
แพ้ท้องเหรอ
อะไรอ่ะขาเขืออ่อนหมดเลยอ่ะ
เอาตัวของเปรี้ยวหน่อยเร็ว
ไหวละ ไหวละเฮ้ย
ไม่มีทางหนี้ได้เลย
คุณมาแล้ว
พี่เจี๊ยบมาแล้วพี่เจี๊ยบมาแล้วน้ำส้มน้ำส้ม
ส้มคั้นใช่ไหม
น้ำส้มคั้นจ้าเหมาะกับ
พอดีเลยอะปวดท้อง
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่หวานเจี๊ยบ Channel วันนี้ก็เป็นเมนู
อร่อยอร่อย
อีกแล้วนะคะ แหมจะบอกเลยว่าต้องเป็นเมนูที่คนในบ้านถูกใจ
นี่คือเมนู
เนื้ออีกแล้ว
เหมือนมึงเหวออ่ะ คุณดูทุกเทปเลย
ดูทุกเทปผมดู
ทุกเทปใช่ไหม
ไอ้เหี้ยก็อยู่หลังกล้อง
อยู่หลังกล้องตลอด
เพราะมี FC บอกว่าต้องเอามือพี่เจี๊ยบเนี่ยมัดมือไว้แล้ว
เพราะในบ้านเราเป็นคนชอบกินเนื้อแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องกินเนื้อพี่เจี๊ยบ
วันนี้มีแต่น้ำ
พักเนื้อก่อน
ไม่มีเนื้อ
เดี๋ยวนะ
เพราะเราคั้นไม่เน้นน้ำเอ้ยไม่เน้นเนื้อเราเน้นน้ำเดียว
คั้นไม่เน้นน้ำไม่เน้นเนื้อ
ไม่เน้นเนื้อไงเน้นน้ำเดียว
เน้นเนื้อเถอะ
ชิมได้
ให้พี่เจี๊ยบเลือกเอาเองเดี๋ยวเผื่อไม่ชอบแก้วเล็กแก้วใหญ่แล้วแต่พี่แก้วนั้นแหละจะผ่าน
อันนี้คือส้มจีนใช่ไหม
สมอแล้วสกมาเยอะ
สมอโศกอะไรวะ
สมอโศกคืออะไรวะ
เออสมอแล้วถูกอะไร
อันนั้นผ่านไอ้นี่มาเยอะแล้วเหมือนมีคนกระดกเยอะแล้วพี่
ใช่
อันนี้ใหม่ๆยังไม่มีรอยจึ๊บ
อันเนี้ยไปเจอ วิธีการคั้นมาจากในเน็ตก็
มันเป็นวิธีที่แบบว่า
ผมมองดูแล้ว
อาจจะเป็นวิธีที่109ก็ได้
พี่เจี๊ยบเคยเห็นนี่ไหมไอ้เครื่องสกัดเย็นอ่ะ
เออ
อันนั้นมันมีส่วนผสมของทั้งพลาสติกและโลหะถูกไหม
ถูกต้อง
อันเนี้ยผมก็มานั่งคิดกับยิ้มเฮ้ยมันอาจจะมีสารปนเปื้อนเว้ย
ใช่
ถึงมันจะเป็นสแตนเลสเกรดอะไรนะ3040นะ
ถูกต้อง
ถึงเกรดทำอาหาร food grade ก็ตามแต่บางทีอาจจะมีแบบธาตุเหล็กธาตุอะไร
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
แต่อันเนี้ยเป็นการคั้นแบบออร์แกนิก
ถูกต้อง
ไม่มีธาตุเหล็กไม่มีเมลามีนจากพลาสติกอะไร
วิตามินซีเน้น
เน้นวิตามินซี
แน่น
อันนี้ส้มหรือมะนาวเนี่ย
ส้มแต่มันเป็นส้มช่วงส้ม
มันเป็นส้มจีน
ช่วง
ตรงนั้นไม่สำคัญพี่เพราะว่าอันนี้มันสำคัญตรงที่ว่ามันรักสุขภาพมันออร์แกนิกปลอดภัยต่อร่างกาย
คนต่างชาติเขา
มันไม่มีสารตกค้างจากโลหะหรือพลาสติกแน่นอนพี่แล้วก็ที่สำคัญของเราเนี่ยใช้เครื่องคั้นแบบ ฆ่าเชื้อโดยผ่านแสง UV
ถูกต้อง
ธรรมชาติ
โดยใช้พระอาทิตย์
ใช้พระอาทิตย์
กินช่วงเช้าๆ
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีมันนะพระอาทิตย์อ่ะ
ตันชายเริ่มแดงๆแล้วด้วย
ตันชายเริ่มแดง
แต่มันเปรี้ยวมากเลยเปรี้ยวเปรี้ยวยิ่งกว่า
เปรี้ยว ไม่ต้องหมดแล้วว่ะเดี๋ยวเติมอีกหน่อยไว้เดี๋ยวเผื่อแม่มา
เหรอ
เติมหน่อยเติมหน่อยเติมหน่อย
แก้วมาแก้วมา
เฮ้ยรุ่นนี้ต้องใช้เครื่องหนีบเครื่องหนีบ
เหรอ
เครื่องหนีบโอ้ย
โอ้โหเสียดายอ่ะ
แรงมาก
โอ้ยแม่งแรงหาย
ให้พี่เจี๊ยบให้พี่เจี๊ยบเถอะโอเค
เฮ้ยมันอันนี้เดี๋ยวขอเครื่องรุ่นหนีบหน่อยรุ่นหนีบ
รุ่นหนีบ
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 รุ่นหนีบ โอ้ยโอ้ยน้ำใต้ศอก น้ำใต้ศอกมันออกจากใจ
พี่ลงมาเร็ว
เจี๊ยบอะไร
พี่ไปแล้ว
พี่เจี๊ยบตัวช้าแล้ว
พี่ไปแล้ว
แล้วพี่เจี๊ยบ
何お前はもう死んでいる。
ใครจะแดกไอ้เหี้ยมึงก็บ้าหรือเปล่าแดกนี่ตายดิ ล้อเล่นอันนี้อย่างที่เห็นขันหลอกไว้ แต่ที่โดนจมูกของจริง
อันไหนกินได้เก็บไว้นะ
อ๋อ
อย่าให้แม่รู้
แม่รู้
เดี๋ยวแม่เพี้ยงไอ้นี่ทิ้ง
ถูกต้อง มีใช้ใน EP หน้านะ
อ่ะเอาเป็นว่านะคะเราแกล้งยก
ใส่หน้ากากไปด้วยนะ
เดี๋ยวเพี้ยงกล้องเลย อ่ะเอาเป็นว่านะคะใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
มันเราแค่ทำให้ดู
ตกใจ
เราแค่ทำให้ดูสกปรกเฉย
มันเป็นการ bully marketing
จริงๆพี่หน่องเป็นคนสะอาด
ใช่เหรอ
เจอกันใหม่ EP หน้า
ใช่แล้วเอา
กับเมนูพาอ้วก
กดไลค์กดแชร์มาเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเรา BO YOSHI Channel นะในการทำคลิป
อะไร
กู
อะไรผวา
หลอนละช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ที่สำคัญ
ถ้าอยากขี้แตกอ่ะ
ทำไม
ไม่ต้องกินส้มแบบนี้
กินอะไรคะ
Cleo Fiber
เพราะว่าตอนนี้
999
โปรโมชั่น3กล่อง999 บาทลดราคาส่งฟรีนะคะจากราคา 1,170 บาทเข้าไปซื้อกันได้กันที่เพจด้านล่างนะคะ Cleo Fiber เพจหลักบริษัทรีบซื้อนะ
จำนวนจำกัด
ถึง 15 กันยายนนี้เท่านั้นโปรนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะรีบไปอุดหนุนกันเลยนะคะ
ปกติแล้วอ่ะ999เราไม่ส่งฟรีนะ
ใช่
รอบนี้เราจัดฟรี
ส่งฟรี
ทั่วประเทศ
ไปอุดหนุนกันนะคะลิงก์อยู่ด้านล่างนะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กูไม่รู้ว่าอันไหนของจริงของปลอมเนี่ย